ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker15 นะครับก็ส่งเพจที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะฮะโอเคครับวันนี้ก็อยู่กับฮีโร่ Gemini ตัดมาทีที่20นาทีคิวไป3ตัวเองเหรอเพื่อนเดี๋ยวไหวไหมเนี่ย สกอร์รวมครับ26-22นะครับก็คิวเบิร์นประมาณนี้นะฮะยังน้อยอยู่ต้นเกมฝ่ายตรงข้ามนี่คิว7คิว5นะ มานี่คิวไป3ตัว ก็จะเย็นตัวนี้เอาตายหาหมดแล้ว นี่ครับพุ่งมากัดตีตีตียังไงเดโว คนไฟทีเดียวสวยเก็บไปหนึ่ง แมงมัดขยมไปนู่นนะครับเก็บแพนด้าไปได้ เราตีเอนจิเนียร์อยู่ฟรีสวย เอนจิเนียร์ตีมิสเลอยู่เอ้า แล้วจบวอลแล้วเหรอโอ้ฝ่ายตรงข้ามตายหมดนะผม ตอนนี้ก็สกอร์โดนมา5ตัวแล้ว ตัวนี้ครับ skill 1ก็คือพ่นไฟออกไป skill 2ก็คือพุ่งไป stun แต่ว่ามันต้อง stun สุดขอบวงนะไม่สามารถ stun กลางได้นะ skill 3ครับเป็น skill ติดตัว9 strength บวก1เจาะเกราะ ถ้า3 AGI จะได้1ความเร็วนะครับ1 INT ได้1ความเร็วในการไล่เวท ก็ อาจจะเล่นสาย สมดุลเพื่อบวกทั้ง3ค่าแต่ถ้าในมุมมองของผมนะเอาแค่ strength กับ AGI ก็พอแล้ว INT ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ความเร็วในการไล่เวทก็คือ skill ไวง่ายๆเวลากด skill ปุ๊บแม่งพุ่งโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นตัวที่ไม่ได้ skill ถี่สักเท่าไหร่ถ้าเป็นแบบอีโรเนีย skill ไวขึ้นอันเนี้ยผมอาจจะเห็นด้วยนะแต่หมาก็ค่า INT นี่มันแปลกๆผมว่าน่าจะไปบวกอย่างอื่นดีกว่า ก็คือ ยิง strength เยอะนะครับยิงได้จอกอเยอะนะครับส่วน AGI ก็คือวิ่งไววิ่งไวก็ดีนะครับ วิ่งเข้าวิ่งออกเฮ้ยโอ้โห ยังไงไม่ตายครับแล้วบิงหนีพุ่งตัน โอ้ยแพนด้าเตะอีกทีนึง ไม่ว่ากันนะครับถือว่ามัน ไล่ skill มาตั้งนานแล้ว ตอนนี้ก็มีตัวทองครับของกระจายแล้วก็ดาบแดงนะ สกอร์ก็ห่างกัน1ตัว แพนด้างัดมานี่มาพุ่งมา กัดไปนี่สวยครับเก็บเอนจิเนียร์ไปได้แพนด้าตายเป๊ปยกรวมโอ้โห เป๊ปได้2ของใส่ลืมปิดนะครับลืมปิดยก เพิ่งปิดใช่ไหม เป๊ปอาจจะเพิ่งได้กระทาฟ้า แล้วก็ ulti ครับสามารถแยกร่างได้เป็นไฟกับน้ำแข็ง ถ้ามีกระทาฟ้าก็จะเพิ่มร่างแสงออกมาซึ่งร่างแสงบอกเลยว่าวิ่งไวมากถ้าไม่เจอศัตรูนะ วิ่งโคตรไว แต่บางคนก็ไม่ออกเพราะว่า2ตัวเอาตรงๆก็ control ยากแล้ว ถ้ามีคาฟ้ามีแม่งมี3ตัว ก็ต้อง control 3ร่างอ่ะซึ่งถ้าใคร control เก่งก็ดีเพราะว่าไอหมาตัวเล็ก1ตัวก็ มี skill อยู่2 skill ทั้งตัวนะครับ3ตัวก็สามารถกดได้3ทีอ่ะ skill มันอ่ะ แต่บางคนก็เล่นไม่แยกร่างเลยก็มีนะแบบ control ไม่เก่ง แค่แบบว่าอยากได้ skill พุ่งเดียว <laughs> เอาเป็นดาบ3 4นะครับ ก็มันต้องแบบ เหมือน skill แม่งเอื้อให้ต้องเล่นสายสมดุลนะ แต่ผมว่าไม่จำเป็นมาก อินออกมาก็นะ3 4ก็ดี สบายครับมีความกระจายเคลียร์ creep แป๊บเดียว สกอร์มานำนะครับ30-31นะครับแต่ว่ามาได้ไป6เป๊ปกดไป10ใจเย็น เรามีของนิดนึง ฮีโร่นะครับก็มีหมาหรือบอก มีหมาแพนด้านะครับอีชอวิเซเป๊ป ฝ่ายตรงข้ามมีแมงมัดนะครับมีเดโว มีลิงนะครับเอนจิเนียร์แล้วก็ทาโร่นะ แพนด้ากดเห็นแอบอยู่อ่ะ โอ้ยเจอเดโวกัดวิเลช่วยสวย ตีสู้ไปเลยตีตีตี มาเดก็คือวิเลยิงเข้าให้ เฮ้ยมันตีใครวะ ไอสัตว์เอ้ยทาโร่หาย แป๊บหนึ่งทุกคน <laughs> ว่าแล้วอะไรหายไปเดี๋ยวผมไปเรียกทาโร่มาแป๊บหนึ่ง อ่ะมานะครับทาโร่กลับมาแล้ว <laughs> นี่ไปได้งั้นมา เตะ ตายครับ ว่าอยู่เหมือนตัวอะไรแม่งหายไป ทาโร่หายนี่เอง แบบไดรุน double ก็จะแดงครับดันคลิปล่างนิดนึง มันไม่บอกหรอว่าค่าแม่งจอเกาะเท่าไหร่เนี่ย ไอสมมติว่าสถานะวิ่งไวมันก็เขียนบอกอยู่นี่ไง ความเร็วในการเคลื่อนที่ ความเร็วในการโจมตีความเร็วในการไล่เวท เอ้ยนี่ไงความไวดูตรงนี้นี่449นะฮะแต่ว่าค่าจอก่อแม่งไม่เขียนบอกว่ะ ว่าดูตรงไหนอ่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ skill 3 9 strength เนี่ยบวกจอเกาะเท่าไหร่ ค่าจอเกาะ1คงต้องคำนวณเอาเองมั้ง9 strength อันนี้มันมี100เท่าไหร่เนี่ย115ก็เอาหาร9 10ก็ได้อะ10เท่ากับ1ประมาณ จอเกาะประมาณ10อย่างนี้เหรอ น่าจะประมาณนั้นนะครับเราต้องบวกเอง มันไม่เขียนบอกนะ มาตีคองครับ ไม่มีใครมาช่วยอ่ะ ตรงนี้ก็มีบอร์ดนะครับฝั่งตรงข้ามมันจะรู้แล้วรอแย่งอยู่แล้ว เดโวฮุกเอ้ยเฉียวครับ โอ้ตีโคตรเหนื่อยครับดูดเลือดก็ไม่มี ตายแล้ว เอนจิเนียร์บิงไบอันตีนี่เรียบร้อยเลยนะ อีชอโดนกัดไปก่อนนะครับ <laughs> แต่หมายังตีบ้านอยู่อีชอตายแล้วนั่นไงครับทาโร่ได้คิว เอาละมึงโดนแย่งแล้วงานนี้ โดนแย่งแน่ จะตายแล้วด้วย จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว <laughs> พุ่งขึ้นไปเลยมาแล้วครับจังหวะนี้ ตีโอ้โหเจอแมงมัดตันนะครับแล้วคองตก แล้วเกิดมา ว่าไงโอ้ยโอ้ยออกไม่ได้ ต้องกดตัวท้องออกนะครับไม่งั้นวงแม่งสโลใบ โอ้โหตีคองมาไม่คุ้มเลย นะเพื่อนตายกัน2-3ตัว แล้วก็ของก็เสียไปแบบง่ายๆนะ แพนด้าก็ดันบนอยู่นะครับตอนนี้สกอร์เท่ากันเป๊ะเลยครับ36ตัว มาใจเย็นนะครับเดี๋ยวก็โหด <laughs> 28 นาทีคิวไป6เองเหรอจะโหดตอนไหนเดี๋ยวมันโหดทีเดียวไง แต่ว่าแป๊บเดียวแบบสกอร์ไหลเลยอ่ะไหลไปนู่นนะ เอ้าไอ้นี่แมงค้างอีกไอ้เบนเอ้ย <laughs> รูปทรงกลวยค้างอีก ออกเป็นวิ่งโบ นี่ครับเอจิก็วิ่งไหวนะ ตันไป นี่วิเลยิงโอ้ยโดนแมงมัดเสียบ ไปไหนไปไหนวิเลเฮกให้ตีตีโอ้โห สามมันตีแรงว่ะ ว่าไงลิงลิงมีตัวทองเหรอเพื่อนโดดไป ทีเดียวเป๊ปรีสกิล รู้สึกว่าจะได้ไป2ตัวครับ อุ้ย3ตัว เก็บไป3ครับวันนี้ ดูวิ่ง500แล้วนะ ถือว่าวิ่งไวอยู่500เป๊ปวิ่งอยู่เท่าไหร่เนี่ย370เองเหรอ375นี่วิ่งตั้ง500นะ เร็วกว่าตั้งเยอะ มาป้อมกลางแตกครับ ไง Engineer น่าจะเดไม่ไหว เฮ้ยฮุกมาบิงหลบ อ้าวเจอหมาตันไปตีตีตีอ้าว Engineer แมงมัดขยมเสียบครับ Engineer กลาง ulti เป๊ปเป๊ปโอ้ยเดโวกัดวิเลเฮกช่วยเป๊ปว่าไง เป๊ปไม่น่ารอดเป๊ปเอือ <laughs> หนีหมดแล้ว ตอนนี้สกอร์มา10 ตัวแล้วนะครับ โอ้ยเหี้ยฟาร์มไวชิบหาย ของก็จะฟูแล้วอีกชิ้นหนึ่ง มีวิงโบตัวทองครับ3-4ขวางกระจายมาดีลิงเฮ้ยทีเดียวเอ้ยดีลิงไอ้สัตว์จะโดดดิเพื่อนมาช่วยครับนี่เก็บไป1เก็บไป2เฮ้ยจะตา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 ยเอ้ยแยกล่างก่อนแยกล่าง แยกล่างก่อนแยกล่างอุ้ยเกือบตายเกือบตายแล้วไงครับหนีไปก่อนหนีไปก่อนนะอ้าว ชิปหายแล้วครับเพื่อนตายจะหมดแล้ว เจอเสกไว้ครับแพนด้าแพนด้าโอ้โห เจอ Engineer ซี Engineer เสก ออกเป็น heart นี่นี่ของดีเลย heart นะครับ9 strength ได้1จอเกาะ heart นี่ได้35 strength ครับ โอ้จอเกาะเยอะอยู่นะเนี่ย ตามไปเบะเบะเบะมาดีมาดี ไม่รอครับเก็บหมด ออก heart ถ้าออก heart 5ช่องเป็นไงวะมันก็จะ ลดก่อเยอะดีวะงี้ <laughs> แต่คงไม่คุ้มนะมันคงจะตีช้าอะไรอย่างงี้ คือมันอยู่สาย AGI อะดิใช่ไหม น่าจะ AGI นะเนี่ยสีกลางตรงกลางผมว่ามันอยู่สาย AGI หมา นี่ไงหมาอยู่สาย AGI ผมว่าถ้าหมาไปอยู่สาย strength แล้วเอาออกของแบบเน้น strength นะ Frost Wolf Heart Bloodborne แล้วมันก็จะได้ค่าจอก่อเยอะใช่ไหมจาก skill 3อ่ะ ผมว่าอย่างนั้นสวยเลยนะโอ้โหลิงคว่ำแต่มันไปอยู่สาย AGI ซึ่งถ้าเราออกของ strength มาเนี่ย มันจะไม่ได้ damage นะครับอย่าง heart เนี่ยได้35 strength มันอยู่สาย AGI มันจะไม่ได้ damage ไอ้ตรงนี้ด้วย ถ้าดีโวออกมันก็จะได้ damage 35แล้วก็บวก35 strength 350พลังชีวิตอะไรประมาณนี้ ถ้าเราเน้น AGI อย่างเดียวมันแค่วิ่งไวอะ ตอนนี้ก็ของ full แล้วนะครับเป็นตัวทองขวานกระจายวิงโบ heart นะครับแล้วก็ดาบ34แล้วก็รองเท้าโง่ๆอันหนึ่ง ไป ตันมา อุ้ย เรียบร้อยครับทาโร่หนีไปไหน Engineer เฮดวิ่งอยู่5550นะ ไม่มีเฮดก็วิ่งอยู่เท่าไหร่497นะครับ เอาขายรองเท้าทิ้งแล้วครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นไม่ต้องมีรองเท้าก็วิ่งไว เนี่ยวิ่งเข้าเดโวเลยเนี่ย400 426นะครับ วิทวิ่งอยู่เท่าไหร่200 300นั่นเอง ผมว่าตัวนี้ไม่ออกรองเท้าได้ถ้าเราเล่นสายแบบสมดุลอะไรเงี้ย ที่มีค่า AG พอสมควรนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องมีรองเท้า ประหยัดของมาเลยแล้วกัน ก็น่าจะวิ่งไวอยู่ โนโซนนะ ออกมากันกัดกันอะไรก็ว่าไป แต่ไม่ต้องมีรองเท้าจริงๆนะคือ415เนี่ย ไปวิ่งเท่าไหร่เนี่ย450นี่480แล้วเหรอ เอาครับเป๊ปรี skill สวยวิเลตัน แพนด้าเตะ ตายหมดครับผมเหลือทาโร่ตัวเดียวโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยตีแรงว่ะมาดิทาโร่ทาโร่ทาโร่วิเลบรูให้ เอาอิมเฉยว่ะ เอา เล่นไปเล่นมาอิมเฉยครับจากตอนแรกเนี่ย คิวแค่3ตัวเองนะ ผ่านมา10นาทีอิมเลยนะครับ เนี่ยมันอาจจะต้องใช้ของเยอะนิดนึง ก็คือต้องฟู6ช่องถุย <laughs> ก็คีฟ400ตัวนะ เล่นตัวนี้อาจจะต้องขยันฟาร์มนิดนึง คนเลยเล่นน้อยมั้งมันอาจจะแบบไม่ถูกใจวัยรุ่น วัยรุ่นใจร้อนอะไรอย่างงี้นี่สวย ลิงลิงลิง ลิงไปไหนลิงลิงดูดิวิ่งวิ่งวิ่งตามลิงทันอยู่นะ มาดิลิงลิง ลิง โอ้โห ไอสัตว์ไม่ตาย <laughs> รอดได้ยังไงเอ้ยชิบหายแล้วเพื่อนตายหมดครับโอ้โหสวยแล้ว4ตัว4ตัวว่าไงมาดิมาดิมามามาฮาโลตายไปแล้วแมงมัดมุดหนีขอตันก่อนสไลด์ออกมา กดอันติแยกล่างไปไหนลิงนี่นี่นี่เอาน้ำแข็งไปควีด แล้วหลวมล่าง ยังไงเดโวเอ้าตีเดโวแมงมัดตายเหลือเดโวตัวเดียวตันไปดักหน้าเรียบร้อยลิงซื้อเกิด ซื้อมาให้อันนายเหรอเพื่อนซื้อมาให้อันนายเหรอขอบใจมากโอ้โหอันนายบวกอิม ไอซ่าซื้อมาให้อันนายเอาคอนเลย อะไรมาเนี่ยคอนแล้วเหรอ โอ้โหกำลังมาเลย ไอสัตว์พอมีของก็ไม่ธรรมดา ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย